สวัสดีทักทายทุกคนเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็เหมือนเดิมพามาเข้าป่าค่ะ ไปเบิ่งจ้าว่าเฮาสิได้เห็ดหยังแหน่มื้อนี้ไปกันจ้า เห็ดผึ้งจ้า เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ดอกสวยมาก ไม่มีหนอนกินเลย สวยจริงๆ เห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งจ้ะ แซ่บหลายชนิดนี้ก็ได้พา ผึ้งดอกสวยๆ เฮ้ยงามคักจ้ะ ดอกอ่อนๆเลยนะ ดอกเล็กๆ เห็ดผึ้งจ้ะ สวยมาก มองไกลๆ สองดอก สองพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายสวยๆจ้ะ ดอกเล็กๆ น่ารักน่ารัก นี่ ไซส์นี้สวยค่ะ สวยมากเลยนะ โอ้ ฟังเสียงจ้ะ เสียงเห็ดที่ว่านอนกิน มาสิพาให้เบิ่งพี่น้อง นอนกินนอนกิน พูดนะ บ่ได้กินดอกเฮา
นะคะ
หนึ่งส้ม
สองดอกจ้ะโอ้ย แน่นในจ้ะแน่นใน
สวยๆ
โอ้
ดึงกระบอกขึ้นจ้ะเนี่ย
โอ้บักงามพุ่นแกงกรุบกรุบพุ่นแลกินนี่ ถือใจ ถือใจนางคักเอ้าสอมบ่งามซ้ำ นี่เว้าหยังเว้ารถกูบ่สนใจกูบ่ฮู้จัก
โอ้จะสู้ดอก คุณดอกนั่งคุณพี่
อันนี้จะตายบ่บ่ตายดอกนะ
บ่เอาดอก
บ่จังไดมันบ่ตายเขากินเบิดเครื่องนึง
บ่ตายแต่เขากินไปเครื่องนึงเอาอยู่บ่
เอาตัวตัดตรงนี้ว้ายซ่อมเอาตัวเลาะตรงเขากินออกก็ได้นะ
แล้วแต่เธอ
ได้อยู่ดอกมันแข็งอยู่ มันบ่เน่าไหมมันบ่มีไอ้ตัวไอ้ แมลงเข้าไปข้างในได้อยู่ดอก
พี่ดอกนั่งคุณพี่ข้างในพี่ พี่มาดูดอกนี้
ใช่ ป๊าบ อืม
สวยมากดอกเนี้ย
อืม
ปาดขาแม่
โอ้ โอ้ได้จักสิบดอกก็ได้เต็มหม้อละ
เต็มกระคุเอ้ยว่าเต็มหมอเต็มกระคุ
อืม ป๊าดคืองามแต่ว่าคือเขามาซบปองมันคักแท้ ป๊าดงามๆนี่แม่อู
สั้นแล้วคันสิออกจากป่านะก็พ้อเห็ดโลด
้
ยามใดก็ยามนั้น
งามค่ะ อืมได้เบิดพุ่นน่ะ บ่มีการเน่าเลย โอ้ย ป๊าด
โอ้ สวยมาก
สวยมากดูขาค่ะ